สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ เด้อ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะฟังเบิ่งความฝันของลุงนิดนะครับ ลุงนิดเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันเด็ดนะครับ เพิ่นฝันเพิ่นไปนอนเฝ้าเขาแล้วเพิ่นฝันว่า มีคนมาบอกเลขเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บอกตัวใดนั่นเฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกัน ไปฟังนำกัน เป็นสักขีพยานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปกติแล้วเพิ่นก็เคยฝันได้อยู่บ่เซาจักเทื่อ นะครับงวดนี้ก็ถือว่า เฮาก็โชคดีอยู่ ได้มาฟังความฝันนำเพิ่นเดี๋ยวเฮาไปฟังกันเลยเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ หาเทียบเป็นโชคลาภของเฮาพี่น้องก็สิได้ตามถูกเด้อครับ เด้อ
ว่า
เป็นจังได๋แล้วไปเขาแล้วหมดไป
โอ้ยก็หาแล้วนี่ล่ะหาก็ขึ้นเล่าขึ้นหยังนี่ล่ะ
เจ้าเฮ็ดจักทงปีนี้นะ
มันก็ห้าหก ห้าทงหกทงนี่ล่ะ
ป้าจะมีเหล้าใส่อยู่
ไปนอนเผาเข่าอยู่อันโรงเรียนนั่น
เจ้าบ่ทันได้นอนบ้านจักเที่ยมันบ่นี่
บ่
อาทิตย์สองอาทิตย์นี่
โอ้ยบ่หยังอาทิตย์ครึ่งเดือนพุ่นเนาะ
<laughs> กะหังแม่น2 อาทิตย์กะครึ่งเดือนปานใด
เอ อก็ยังว่าไปนอนเผาเข่าอยู่หั่นยังนอนก่อนเมียพอแห้งก็ยังนอนบ่ได้แหม
ป้า โอ้ <laughs> มันนี่แล้วบัดสิได้นอนบ้านเนาะเพราะว่าแล้วแล้วมัน
ก็ยังว่านั่นล่ะมื้อนี้สิจัดหนักคือหยังว่า ผันดีอยู่เด้
<laughs> บ่
เรื่องผันนี่ผันดีอยู่ดิ
ไปนอนอยู่พุ่นมันบ่ฝันนี่
ผันยอมรับ
นอนใน อยู่โรงเรียนฝันมันบ่
แต่ว่า ผันดีอยู่ครับ
ไปนอนกับไผนอนกับหลานบ่คะ
นอนผู้เดียวนอนผู้เดียวน่ะมื้อผันน่ะนอนผู้เดียวนอนคนเดียวเลย
บ่คะ บ่
ผันดีอยู่ แต่ว่าจะคิดถึกบ่ถึกมันก็จักสิว่าไหนเนาะเรื่องเลขเนาะมันความผันนี่มันก็ค่อยก็บ่ประกันตัวเองบ่ได้เด้
บ่แต่ก่อนหน้านี้ที่ว่า คืนหลังหลายๆงวดที่ลุงนิดเคยถือเลขสามตัวนั่นก็ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
เออผันประจำแหละถือประจำ
ฝันแบบเดียวกันนี่แม่นบ่ค่ะ
เอ อ งวดที่แล้วนะก็คันเจ้าของซื้อก็ถือคือเก่าแต่ว่าดองอันซื้อไปเนาะอัน6อันเลขท้ายรถอีขาวเนาะ6192มันบ่ล่ะข้อยซื้อแต่192มันเลยบ่ถือข้อยเลยบ่ซื้อ 61
อ๋อซื้อแต่เก้าซื้อแต่92 61บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
อืม
ถือมันก็ถือตลอดหลายเลขนะ
ถือกันบ่อ๋อเขาเจ้าตัดซื้อเป็นสองคู่ 61กับ92 เขาเจ้าก็ถือ
เออ ดองมันซื้อไปจังที่มันก็เลยถือมันถือเป็นเกือบ100ตัว 80 บาท
อืม เพิ่นซื้อเป็นเนาะเพิ่
เพิ่นซื้อเป็น
นตัดแค่ว่าสองคู่เอา 61
เพิ่นซื้อเลขหนาว่าไงทั้งพี่
เพิ่นซื้อหน้ากับหลัง
ทั้งพี่ซื้อแต่เลขหลัง
อ๋อเจ้าบ่ซื้อแต่เลขหลัง92 61เจ้าบ่เอา
โอ้ยซื้อบนหน่อยเนาะซื้อตัวละ300-400 500พุ่นเนาะ
อ๋อ
หวังรวยเลยแต่ว่าคันซื้อเลขหน้าก็รวยคือเก่าแหละวะแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
บ่
นั่นล่ะ แต่วันนี้อันมื้ออันได้บ่ให้มันแล้วแล้วเนาะมันจักมันแล้วไวเนาะ
อืมๆ
มื้ออันไปนอนมื้ออันมื้อซืนเนาะวันที่หยังก็วันซืนเนาะมื้อนี้วันที่หยัง
มื้อนี้วันที่25แล้วเด้อ
25 24 23
เออนอนวันที่ 23
เอา 23นี่ข้อยไปนอนเนาะอันนอนพอเขาเจ้าสัมภาษณ์มาว่านอนพอเขาจังได๋
เออไปเฝ้าข้าว จะไปนอนเฝ้าเขาแต่ว่าอยู่หลายๆมื้อเจ้าบ่ฝันเจ้าฝันคืนเดียวคือวันที่23บ่ค่ะ
เออ นอนอยู่โรงเรียนนั่นละ เออนอน
ฝันว่าจังไดเอาเว้า
ผันมื้อนั้นเนาะความผันเนาะแต่ว่าจักสิว่าจังไดเนาะจักอายคำเว้าอยู่เด้ลางเทื่อก็ได้มันบ่ถึกมายันเพิ่นว่าให้แหมความหมายแหม
อันบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะเป็นแค่แนวทางเจ้าตื่นกล้องมันบ่นี่ <laughs>
ติ เออจังซั่นล่ะ เอาบ่จักได้เหรออันนี้จัดเต็มให้ได้นี่
เออ
เพราะว่าได้สิบอกกันแล้ว
เออ
เพราะว่าความผันเนาะมื้อนั้นเนาะ
เอา
วันที่23ที่เว้ากัน
เออวันที่23ที่ไปนอน
บัดนี้ค่อยนอนมื้อนั้นนอนผู้เดียว
เออ
ที่นี่อัน
หลานบ่ไปนำแม่นบ่มื้อนั้น
เงามาหลับบ่ไปนำไปหลานไปนอนมื้อก่อน บัดนี้อันพระธุดงค์ย่างผ่านมาพระธุดงค์ ย่างผ่านมาบัดนี้
พามาแต่ไสค่ะ
ก็บ่จักคือกันต้นตัวพระบ่จักย่างผ่านมา
ในฝัน
ในหมู่บ้านของเฮานี่ล่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่าอัน ซื้อเด้อเลขเพิ่นว่า697เพิ่นว่า
ป๊าดย่างมาบอกเลขซื่อๆนี่
เออ697ว่าซั่นแต่ว่าโอ้เว้าก็สิเป็นลามกอยู่บ่เป็นตาออกอยู่บ่วะเป็นลามกอยู่เด้มันออกอยู่ในอันปลัดคิกแหม
เออๆบ่
เข้าใจปลัดคิกบ่
เข้าใจอยู่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเว้าไปโลด
เออนั่นปลัดคิกนั่นล่ะคือหมายว่า เพิ่นว่ามันออกในปลัดคิกนั่นล่ะแต่ว่า697ว่าซั่นบัดนี้
อ๋อพระเพิ่นเว้า
พระเพิ่นเว้าเพิ่นเลยย่างผ่านไป
ค่ะค่ะ
ช่วงนั้นเวลานั้นก็เลยอัน บัดนี้ จากเพิ่นย่างผ่านไปแล้วแม่นบ่ บัดนี้อันถ้าบ้านโซกันบัดนี้
ค่ะ
เออพระธุดงค์เพิ่นมาอั่นเพิ่นเว้าว่า บอกเลขบอกหยังพระธุดงค์เพิ่นว่า697ว่าซั่นผมก็เลยว่าเอ้า จังนี้แล้วก็โซเล่กันล่ะจักสิว่าไหนค่อยจักเว้าเลยเนาะ
โอ้ก็เว้าตัวเดียวกันอยู่แม่นบ่
ตัวเดียวกันชาวบ้านก็เว้ามานะ
ชาวบ้านเขาเว้ามาแต่ว่าพระ
ในความผันในความผันเออในความผัน
ในความฝัน ในความฝันชาวบ้านเขาเจ้าเว้ามา
จะเว้ามาชาวบ้านว่าอั่น
พระธุดงค์บอกเลข
พระธุดงค์มาจากทางที่เว้ามาก็โซเล่กันหลายๆคนแหม
ว่าพระธุดงค์มาบอกเลข
ธุดงค์ เออนั่นล่ะ
697แต่ว่าความเป็นจริงพระธุดงค์ไปบอกเจ้า
เออบอกข่อยเออบอกข่อยก่อนแล้ว
ก่อนหมู่ บอกเขาบอกเจ้าก่อนหมู่แล้วก็เขามาในบ้านก็มาบอกตัวเดียวกัน
เออ เออเขามาได้บ้านก็โซเลกันเออนะคนโซเลกัน
ก็บอกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันคือเขา
เจ้าอั่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
<laughs> ท่านได้ซื้อ
ยากเขาแม่นบ่
อย่างอยู่
ยากเขาบ่ทันได้ไปตลาดเลยแม่นบ่
ท่านได้ไปหยังท่านได้ซื้อหยังอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่า
มันก็เป็นเลขดังอยู่ดอกค่ะเด้อตัวนี้ก็ได้
ดังอยู่บ่
ดังค่ะเลขดังอยู่
แต่ว่าโอ้ยอยากอายเว้าอยู่ได้เรื่องเลขนี่จักสิถูกบ่ถูกเด้กันถูกมากก็ดีใจนำอยู่ดอกแต่ว่าจักสิถูกบ่ถูกเด้
เป็นแค่แนวทางเนาะแต่ว่าลุงนิดก็บ่เคยออกช่องบ่เคยออกสื่อทางใด
เนอะบ่เคยบ่กล้าเด้นี่อยากอายอยู่นี่สัญญาเจ้ไว้ซื้อได้มื้อเช้านี่ก็เลย
ขนาด ขนาดอยากอายก็เว้าแฮงๆค่ะเสียงเต็มไมค์เลยนะ
ติ ก็ธรรมดาแหละเนาะ
ดีแล้วจังบ่ได้ใช้ไมค์เนาะ
คนเขาอย่างก็ <laughs> เขาว่านั่นเขาไปแน่มันก็มีเสียงในจักหน่อยหั่นล่ะ
ก็เป็นแค่แนวทางบ่มีผู้ใดรู้ดอกค่ะว่าเลขสิออกตัวใดแต่ว่านนทิยาเว้าปับๆอยู่นี่ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ว่านั่นล่ะ ได้สัญญาไว้แล้วว่าสัญญานนทิยาไว้แล้วว่ามื้อแลงสิจัดให้อยู่ดอกเอาจากนั่นอยู่คือเขา
ว่าสิ คือความเป็นจริงนนทิยาไปหาลุงนิดแต่มื้อเช้านี้ลุงนิดเพิ่นว่าเพิ่นยากเขาเพิ่นบ่ได้แต่งตัว
นนทิยาไปหามื้อเช้าว่าสินั่นล่ะก็เลย
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์
เว้าให้ฟังความจริงคือหมายว่าความผันของเจ้าของแหม
ค่ะค่ะ
ไปนอนเฝ้าเขานี่
ค่ะ
คือมาผันจุดนี้แหละที่ว่าอันพระธุดงค์มันอันย่างผ่านไปแหมผ่านหมู่บ้านเฮาเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ซื้อในเด้อเลขเพิ่นว่า
ค่ะ
697เพิ่นว่า
ป๊าดเพิ่นบอกคักปานนั้น
ก็เลยว่าโอ้ยจักสิถือบ่ถือก็จักนั่นเด้ล่ะ
พระนี่เบิ่งหน้าแล้วบ่แม่นพระแถวบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะในฝัน
พระธุดงค์บ่เฒ่าบ่หนุ่มเด้
บ่เฒ่าบ่หนุ่ม
อายุประมาณ20หรือ30นี่แหละพระธุดงค์องค์นั้นเพิ่นย่างผ่านไปนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยให้เพิ่นเมียฟังอยู่เด้ล่ะ
อืมเพิ่นจำบ่ได้ดอก
ติ
บ่เจ้าเคยอั่นเจ้าถือเลขหลายๆเที่ยนี่ส่วนมากเจ้าฝันว่าคนมาบอกเคยมีฝันว่าพระมาบอกจักเที่ยบ่
ก็เคยอยู่เคยอยู่
คันพระมาบอกในความฝันเคยถูกบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ถืออยู่ได้ล่ะเมื่อไปนอนอำเภอเชียงใหม่สมัยไปขายของเนาะ
บ่ อา
เด็กน้อย กับผู้ใหญ่ ย่างมานำกันสมัยนั้นเนาะ
ค่ะ
เว้าให้ฟังอดีต
ค่ะอดีตค่ะ
เด็กน้อยเว้าสิเลขที่ออก95ว่าซั่นผู้ใหญ่ว่าบ่แม่นว่าซั่นผู้ใหญ่ว่า35ผู้ใหญ่ว่า
อ๋อเถียงกัน
สมัยอดีตอดีตเด้อบ่แม่นวันนี้
ค่ะ
อดีต ก็เลยว่าเสื้อผู้ใหญ่
ค่ะ
บัดนี้มันออกตามเด็กน้อยได้บัดนี้เด็กน้อยออกโอ้เปเลยโอ้ยจะมัน
อ๋อออกตามเด็กน้อย แทนที่เจ้าสิซื้อทั้งของผู้ใหญ่ทั้งของเด็กน้อย
บ่ซื้อแต่ของผู้ใหญ่ไปเสื้ออย่างเด็กน้อยคิดว่าจังซี่ความผันในความผันไปนอนเนาะสมัยตะกี้ไปค้าขายเนาะ
<chuckles> อ๋อ เออ อ๋อเจ้าคิดแบบนั้นเจ้าเลยบ่ซื้อเบิดซุโต
ไปนอน แล้วบ่ถือแล้วบ่ถือ
โอ๊ยคันแม่นข้อยซื้อทั้งสองหางอะเนาะ
ซื้อได้หน่อยไปซะละ
เท่อๆกันน่ะค่ะ แต่ว่างวดนี้หางเดียวนี่บ่ เพิ่นบอกพระธุดงค์บอกหางเดียวเนาะสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ผู้หนึงก็ อยากมาสัมภาษณ์ว่าอยากถือซำใดบ่ได้ก็แล้วแต่ FC แม่นบ่ล่ะคืออันนนทิยาวาแม่นบ่ล่ะก็เลยก็จัดให้คือหมายความว่าก็เว้าตามความฝันเจ้าของ
ค่ะ คำหมายลุงนิดว่าจัดให้นี่หมายถึงว่ามื้อเช้านี่นนทิยาไปหาอยู่ลานเขาลุงเพิ่นบ่พร้อมให้สัมภาษณ์เพิ่นเลยว่าตอนแลงตอนแลงจั่งสิจัดให้จั่งสิให้นั่งสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นอยากแต่งตัวหล่อๆ
เดี๋ยวว่าให้สัมภาษณ์ อันนี้เว้าความจริงคือหมายความว่าเจ้าของผันได้ซำนี้
ค่ะ
ถือบ่ถือก็แล้วแต่พิจารณาเอาเด้ออันเจ้าของอันโทรศัพท์เพิ่นเจ้าของเพิ่นทายมาก็ได้จังใดก็ได้
ค่ะ ค่ะบ่มีผู้ใดรู้ดอกเนาะว่าเลขสิออกตัวใด
อันนี้ก็ให้ แล้วแต่สิว่าไป
นนทิยามาถ่ายทำนี่ก็เป็นแค่แนวทางเพื่อเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ได้ก็อาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังหรือรางวัล
แต่ว่าความผันจริงๆเนี่ยพระธุดงค์มันเดินผ่านไปเพิ่นบอกอะไรนั่นล่ะ
เลขล่างก็ได้เนาะ ค่ะ
697นั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกแค่หางเดียว
697
แล้วเพิ่นบอกลุงนิดแล้วเพิ่นก็เข้าไปในบ้าน ในฝันน่ะเข้าไปในบ้าน
บ่ได้บ้านให้เพิ่นเดินไปนี่เลยแต่ว่า
แล้วซุมในบ้านก็โสเหลว่าพระธุดงค์บอกเลข
ชาวบ้านโซเลกัน
ก็เป็นตัวเดียวกัน
โซเลกัน
ในฝันฝันยาวอยู่เนาะ
ผันเหย้า
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
นั่นล่ะมือของผันมื้อนั้นวันที่23ที่เว้า
ฝันวันที่ 23 ช่วงใดเลาะตีใดเลาะสิแจ้งบ่
นั่นล่ะมื้อนั้นล่ะ ประมาณตี 3กว่านั่นล่ะ
ตี 3ช่วงลุงนิดสิไปส่งหมูบ่ค่ะอ๋อฝันแล้วตื่นขึ้นก็ไปส่งหมูแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะ ไปตรงหมูเลย
เพิ่นนั่น
ก็ยังว่านอนแต่ละเทื่อนี่ว่าโอ้ยคือบ่ฝันจักเทื่อคือบ่ฝันจักเทื่อได้คิดอยู่ดิไปนอนอยู่หั่น
เพิ่นส่งหมูตลาดนะคะ อ๋อ
จนย้ายหม้องนอนเนาะเมื่อคืนนี่เนาะย้ายหม้องนอนไปอันกับน้องไปว่าอัน โอ้ยพ่อใหญ่ๆนอนก่อนเทื่อผันเพิ่นให้เลขให้เบอร์ใหม่
เทื่อฝัน เออ
ก็บ่ผันหรอกวะก็ส่ำนั้นล่ะ
ก็ฝันเทื่อเดียวแล้วเลย
ผันเดียวเลย
ย้ายหม้องใหม่แล้วก็บ่ฝันอีกสรุปแล้วว่าเพิ่นให้คู่เดียวเนาะ
บ่ผันอีก จักให้บ่ให้นั่นแหล้วเบิ่งเอาโลดแล้วจักบ่พันธงอะนะ
อ๋อบ่ฟันธง
จักให้บ่ให้ก็เบิ่งเอาโลดก็เว้า
จักสิแม่นบ่แม่น
เออเว้าให้ฟังส่ำนั้นนะจักให้บ่ให้เออนั่นล่ะ
ค่ะเว้าให้ฟังนะคะ นะคะก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
อ่า
697ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ครับขอบคุณหลายๆ
ลุงนิดแล้วกับให้แล้วนะคะ แล้วบอกว่าฝันว่าพระธุดงค์มาให้ 697หางเดียวนะคะ
อืม
อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภจะเป็นหรือว่าเป็นใช่บ่ใช่นะก็เป็นแค่แนวทางนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งนะคะนนทิยาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดกะผ่าน โศกโศกมันมันรวยรวยปังปังค่ะ
เอ้ย